ดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องวันไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาทำ ครีม สูตรหน้าเหี่ยวผิวเหี่ยวเหี่ยวผิวย่นย่นผิวไม่เต่งไม่ตึงนะคะ และจะช่วย และยังช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ สูตรนี้และยังช่วยป้องกันแสงแดดได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะ และยังช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้ด้วยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะ แครอท นางเอกของเราคือแครอทนะคะ ในส่วนของแครอทเขาก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ผิวของเรากระจ่างใส และช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ และยังช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ และก็ยังช่วยปกป้องแสงแดดได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะ ในส่วนของแครอทเนาะ ให้เรานำแครอทมาปอกเปลือกนะคะ หรือใครจะไม่ปอกก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยนะคะ นี่นะคะ เอามาปอกเปลือกแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เรานำแครอทมาขูดเลยนะคะ เพราะว่า เราจะได้ไปกรองเอาแต่น้ำของแครอทนะคะ ขูดให้หมดหัวนี่เลยนะคะ นี่ค่ะ ขูดไปแบบนี้ขูดไปเรื่อยๆแบบนี้ขูดไปจนหมดหัวเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมากรองเอาแต่น้ำของเขาเลยนะคะ ขูดแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แครอทหนึ่งหัวที่เราขูดออกมาแล้วเนาะเราก็จะได้ออกมาประมาณนี้เนาะ หลังจากนั้นเรามากรองเลยนะคะ เราจะเอาแต่น้ำของเขานะคะ ใครจะกรองเอาตะแกรงแบบนี้มากรองหรือว่าจะใช้ผ้าขาวกรองเราก็ได้เลยนะคะ ผ้าขาวบีบคั้นเราจะได้ง่ายกว่านะคะ แบบนี้เขาจะค่อนข้างออกยากหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมเนี่ยเขายังไม่ออกเลยเนี่ยเขาออกยากค่ะ แบบนี้ต้องใช้มือแล้วนะคะ เพราะว่า เราขูดเส้นเขาใหญ่เขาก็เลยจะค่อนข้างออกยากเนาะ นี่ค่ะเขาต้องให้ใช้มือบีบแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะเขาต้องใช้มือบีบแบบนี้เลยนะคะ ขอเวลากรองนะคะ นี่นะคะคือน้ำแครอท เรากรองออกมาแล้วเราก็ได้ประมาณนี้เนาะสองประมาณสองช้อนชาเนาะ ในส่วนของน้ำมันแครอทเนาะ เรามาทำส่วนผสมกันเลยค่ะ นี่นะคะคือวัสลีน เราจะใช้วัสลีนอยู่ที่หนึ่งช้อนชา หรือว่าใครจะเพิ่มอัตราส่วนได้ตามต้องการเลยนะคะ จะเพิ่มอัตราส่วนลดอัตราส่วนได้ตามต้องการที่เราจะทำเลยนะคะ ในส่วนของวัสลีนเขาก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นให้ผิวของเรากระจ่างใสนะคะ ในส่วนของวัสลีนลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ จะใช้ไปที่หนึ่งช้อนชา อย่างที่บอกนะคะ ใครจะเพิ่มใครจะลดอัตราส่วนได้ตามต้องการเลยนะคะ นี่ค่ะหนึ่งช้อนชาเนาะ นี่คือน้ำมันแครอทนะคะ น้ำมันแครอทตัวนี้จะเป็นสูตรสกัดเย็นนะคะ ถ้าสูตรสกัดเย็นเขาจะใสแบบนี้นะคะ ถ้าสูตรสกัดร้อนเขาจะออกข้นๆนะคะ สีเขาจะไม่ค่อยใสเท่าสูตรสกัดเย็นนะคะ ในส่วนของน้ำมันแครอทเขาก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ผิวของเรากระจ่างใสและจะช่วยปกป้องแสงแดดได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะ วันนี้จะลองทำแบบไม่ละลายวัสลีนนะคะ จะใช้น้ำมันตัวนี้ไปละลายค่ะ ถ้าเขาไม่ละลาย ถ้าเขาละลายไม่ดีเราก็จะใช้น้ำอุ่นละลายหรือเข้าไมโครเวฟนะคะ นี่นะคะหนึ่งช้อนชาในส่วนของ อ่าน้ำมันแครอทเนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งโอ้เห็นไหมเนาะ คือวิตามิน อี นะคะ ใครมีแบบแคปซูลใช้แบบแคปซูลนะคะ ส่วนตัวมีแบบน้ำ ก็จะใช้แบบน้ำนะคะ หนึ่งสอง สามหัวปั๊มเนาะ นี่เนาะเท่ากับหนึ่งแคปซูลเนาะ ใครมีเป็นแบบแคปซูลใช้เป็นแบบแคปซูลเลยนะคะ นี่ค่ะวันนี้เราจะไม่เอาไปละลายเราจะมาละลายกับน้ำมันแบบนี้นะคะวัสลีนเขาจะละลายนะคะถ้าเรามาละลายกับน้ำมันแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เขาจะลดเลือนริ้วรอยได้สุดยอดเลยนะคะในรอยตีนกาหน้าเหี่ยวเหี่ยวหน้าย่นย่นหน้าไม่มีความชุ่มชื้นนะคะ นี่ค่ะเขาจะละลายได้เป็นอย่างดีเลยนะคะถ้าเรามาละลายกับน้ำมันแบบนี้นะคะในส่วนของวัสลีนเนาะนี่ค่ะเขาจะละลายค่ะ นี่เลยนะคะ สุดยอดละลายดีเป็นมากๆเลยนะคะหลังจากนั้นเรามาใช้ อ่าน้ำแครอทนะคะ ที่เรา เอาไปกรองไว้ตะกี้นะคะในส่วนของน้ำแครอทเนาะเราก็จะใช้อยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาหรือใครจะทำมากทำน้อยนะคะ นี่ค่ะใช้ไปก่อนหนึ่งช้อนชาในส่วนของน้ำแครอทเนาะ หลังจากนั้นเรามาคนค่ะ ถ้าเขาไม่ถ้าเขาไม่สวยนะคะเรา เอาไปละลายในน้ำร้อนอีกทีนึงเขาจะ เขาจะสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวขอไปเอาน้ำอุ่นมาละลายนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ถ้าเราไม่ใช้น้ำอุ่นละลาย เขาจะค่อนข้างแยกชั้นนะคะ เขาจะไม่เนียน เขาจะไม่ค่อยสวยนะคะ ก็เลยต้องใช้น้ำอุ่นมา มาละลายแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ นี่คือแก้วน้ำนะคะ ใส่น้ำอุ่นค่ะ นี่ค่ะ เอาให้เขาละลายจนเขาเป็นน้ำแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เอาให้เขาเป็นน้ำแบบจุ๋งเหลงแบบนี้เลยนะคะ นี่คือเขาละลายแล้วนะคะ ตอนนี้เขาจะเข้ากันได้ดีค่ะ ถ้าเราไม่ละลายในน้ำอุ่นแบบนี้ เขาจะค่อนข้างแยกชั้น เขาจะเนื้อไม่ค่อยสวยค่ะ แต่ถ้าเราทำแบบนี้แล้วเนื้อเขาจะสวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เอาออกจากแก้วน้ำนี่คือแก้วน้ำอุ่นนะคะ เอาออกค่ะ หลังจากนั้นให้เรามาเทใส่กระปุกนะคะ เราต้องรีบเทใส่กระปุกนะคะ ก่อนที่วัสลีนเขาจะจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ เรารีบเทใส่เลยค่ะ ถ้าเขาเย็นมาก็จะจับกันเป็นก้อนนะคะ หมดพอดีค่ะ หนึ่งกระปุกพอดี นี่ค่ะ ให้เรารีบเทตอนที่เขายังอุ่นนะคะ ถ้าเขาเย็นมาเขาจะจับกันเป็นก้อนนะคะ เรามาดูตอนเขาเย็นค่ะ นี่นะคะ คือเนื้อครีมที่เขาจับเขาจับตัวกันเป็นก้อนแล้วนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเขาเย็นมาเขาก็จะจับจับกันเป็นก้อนแบบนี้นะคะ เรามาทากันเลย นี่นะคะ จับกันเป็นก้อนแล้วค่ะ พอเขาเย็นมาก็จะเป็นอย่างนี้นะเขาจะสวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ยังไม่เย็นเท่าไหร่เลยค่ะ ยังอุ่นๆอยู่เลยเนี่ย สูตรนี้ลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ผิวชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ สูตรนี้ ใช้ทาเช้าและก่อนนอนได้เลยนะคะ ใครจะเก็บในตู้เย็นหรือจะเก็บนอกตู้เย็นก็ได้นะคะ ครีมสูตรนี้เก็บได้ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ แต่ถ้าเราเก็บในตู้เย็นเขาจะยืดอายุได้ยาวกว่าเก็บไว้ข้างนอกนะคะ นี่ค่ะ ทาแค่นี้เพราะว่าในส่วนของแครอทเขาก็เราใช้ตอนเช้าเขาจะปกป้องแสงแดดได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะ ในส่วนของน้ำของแครอทเนาะสุดยอดเลยนะคะ ครีมสูตรนี้ยังไงก็ให้เพื่อนๆไปทดลองทำใช้ดูนะคะ ใครอยากมีผิวดีผิวที่สวยผิวที่อ่อนเยาว์กว่าวัยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ